สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไอ้คนที่มันไม่รู้อะไรเรื่องกฎหมาย มันรู้เรื่องกฎหมายเฉพาะที่ว่าเวลามาโดนแจ้งจับเรื่องฉ้อโกงเรื่องโกงแชร์อะไรอย่างนี้นะคะ ไปฟังมันพูดก่อนค่ะ แล้วดิฉันจะมาสวนมันทีหลัง
นะครับ มันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ย คดีนี้มันเกิดท้องที่เดียวกันที่ดาวอังคารเนี่ย แล้วมันเป็นเจ้าที่ ที่ทำคดีที่ดาวอังคารของลุงเนี่ยที่ดาวอังคารเนี่ย เฮ้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ย ไอสิ่งที่พวกเราสู้กันมาเนี่ยไอสิ่งที่พวกเราคิดกันมาเนี่ย มันใช่เว้ย เออ ว่าลุงกับป้าที่ดาวอังคารเราจะไม่ทำเว้ยแพะเว้ย มันยิ่งทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้น มันทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดขึ้น และมันทำให้ทีมงานทนายของลุงกับป้าที่ดาวอังคารเนี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ กดหัวใจรัวๆด้วยครับ มันเป็นผลดีนะครับ มันเป็นผลดีกับลุงกับป้าที่ดาวอังคารนะครับกดหัวใจรัวๆด้วยครับเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยครับ คุณพลาดแล้ว นี่ครับ ปู่เปิดแล้ว แพะ สู้ที่ศาล ชั้นต้นแพ้ ศาลอุทธรณ์แพ้แต่มาชนะศาลฎีกา เอฟ ซี ครับ แต่เขาก็สู้ นะครับแต่เขาก็สู้ เพราะฉะนั้นนะครับลุงเราก็สู้ ทุกวันนี้ที่ลุงเราสู้นะครับ เพราะลุงเราเนี่ยรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคดีที่ดาวอังคารเนี้ย ลุงเราไม่ผิดและลุงก็ไม่ได้ทำ ลุงเขารู้อยู่แก่ใจครับ นะครับ ลุงเขารู้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับผมเชื่อว่าการทำงานของทนายลุงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า ทำงานได้ง่ายขึ้น และลุงมีโอกาสรอดมากขึ้นตอนนี้นะครับผมเชื่อ ว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีช่องโหว่ให้เราต่อสู้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ผมก็คงจะไม่พูดอะไรลึกต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่ดาวอังคาร แต่ผมก็พูดให้ฟรีสบายใจว่าสิ่งที่เราสู้กันมาเนี่ยเราสู้มาถูกทางแล้ว ผมผมจะไม่พูดอะไรลึกเพราะว่าผมแค่มานั่งบรรยายให้ฟรีฟังแล้วก็ผมก็ พูดเพื่อที่เรื่องเรื่องที่ดาวอังคาร ผมอยากให้พี่ทุกคนนะครับสู้ไปด้วยกันจับมือ ลุงกับป้าไปด้วยกัน ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกไม่นานความจริงมันจะปรากฏ เหมือนที่ คนที่เป็นแพะคนนี้ ได้พิสูจน์ตัวเอง แต่แพะคนนี้นะครับพิสูจน์ตัวเองด้วยการที่ตัวเองติดคุก พิสูจน์อยู่ในคุกหนึ่งปีสามเดือน แต่ลุงเรายังโชคดีที่พิสูจน์อยู่ข้างนอก ในระยะเวลาสามปี ที่ เกือบสามปีที่ลุงเราพิสูจน์อยู่ข้างนอก ที่ลุงเราสู้ ลุงยังสู้เลยพวกเราก็ต้องสู้ บางทีผมผมเห็นแกผมสงสารแกนะผมสงสารลุงสงสารป้านะ ลุงเนี่ยผมสงสารผมสงสารลุง เพราะว่าอะไรครับสิครับมันมันต้องแบกรับภาระแบกรับแรงกดดัน แบกรับอะไรมากมายในสิ่งที่แกไม่ได้ทำเนี่ย มาในช่วงมามาตั้งแต่วันแรกที่ ที่มีสังคมตาหน้าว่าลุงเป็นจำเลย มันทำให้แกทุกข์และทำให้แกเนี่ยแบกรับภาระอะไรมามากมายแต่วันนี้ผมเชื่อนะครับว่า ความดีของลุงเนี่ยนะครับ จะทำให้ลุงชนะทำให้ลุงมีอ่ามีชัยชนะ ในวันข้างหน้า นะครับเพราะความดีของลุง นะครับผมไม่รู้ครับว่าใครจะแถอียานจะแถไอ้เกิดจะแถให้มันแถไป เราสู้อยู่กับความจริง เราไม่ได้นั่งเทียนสู้เราไม่ได้นั่งดวงธรรมสู้เราสู้อยู่กับความจริง
ที่นายนทีใจบุญพูดนี่เกือบจะเข้าเขาค่ะ เกือบจะเข้าเขาที่ว่าการที่คดีของนายนรินทร์เนี่ยในที่สุดศาลฎีกาตัดสินตามศาลชั้นต้นยกฟ้อง อาจจะทำให้คนมองว่าคดีหลักของจำเลยสองผัวเมียชัยพลวิภาและสมพรหลาโพ จะง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในชุดสืบคล้ายๆจะชุดเดียวกันคือเป็น เป็นสืบชุดเดียวกันว่างั้นเถอะเอาเอาง่ายๆตรงนี้นะ มันเกือบจะเข้าเขาว่าจะทำให้ ทนายธรรมสังกสีเนี่ยทำงานง่ายขึ้น โดยมีข้อแม้ว่า ถ้าทนายธรรมสังกสีทำงาน เขาอาจจะทำง่ายขึ้นแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าทนายทีมนี้ได้ทำงานไปแล้วหรือยังได้ทำงานหรือเปล่า เขารอรับเขาไม่ได้รุกเลยเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเกือบจะใช่ถ้าธรรมสังกสีทำงานแต่ปัญหามันคือธรรมสังกสีไม่ได้ทำงาน เขาทำไปตามเนื้อผ้าค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการจะมาบอกว่า เจ้าหน้าที่ชุดนี้ในสถานีนี้ในการทำคดีนี้เขามีปัญหา กับคดีนี้จะหมายถึงว่าคดีอื่นๆจะต้องมีปัญหาอย่าลืมว่าคดีน้องชมพู่น่ะไม่ได้มีชุดสืบของ ที่กกตูมไม่ได้มีชุดสืบของทางมุกดาหารอะไรอย่างเดียวแต่มีชุดของส่วนกลางลงพื้นที่ด้วย แล้วในความแตกต่างของคดีนรินทร์ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ การจะมาพูดเรื่องคดีคุณควรต้องศึกษาพื้นต้องเข้าใจข้อกฎหมายบางอย่างบ้าง คุณบอกว่าคดีนี้ ชั้นต้น แพ้อุทธรณ์แพ้มาชนะฎีกาไม่ใช่ค่ะ ถ้าแพ้สองศาลคุณจะไม่มีสิทธิ์ฎีกา นี่ชั้นต้นยกฟ้อง อุทธรณ์ลงอาญา ก็เลยมีสิทธิ์ให้เข้าฎีกาพอฎีกาแล้วพิจารณาจาก หลักฐานอะไรทุกอย่างคือเด็กไม่สามันมีข้อมูลบางอย่างซึ่งมันแปลกๆคือตัวเด็ก บอกไม่ได้ว่าวันเกิดเหตุนั้นจริงๆแล้วตัวเองอยู่ที่ไหนคือให้การไว้ ต่างๆกันให้การสับสนว่างั้นเถอะเหมือนใครบางคนที่มันสองซิมแล้วมันให้การสับสน เห็นไหมคะมันมีความเหมือนกันตรงนี้คือมีการให้การไม่ค่อยตรงกัน แต่ในคดีของนรินทร์คนที่ให้การไม่ตรงคือผู้เสียหายให้การไม่ได้บอกไม่ได้ว่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นเกิดอะไรยังไงพอถามถึงรายละเอียดบอกไม่ได้แต่ดันมาชี้ตัวว่าคนนี้ทำ แต่บอกไม่ได้ว่าไปทำที่ไหนทำวันไหนอะไรยังไงรายละเอียดบอกไม่ได้ คดีของนรินทร์ที่ยกฟ้องเพราะว่า ผู้เสียหาย ให้การสับสนให้การไม่ตรงกัน แต่คดีของน้องชมพู่ จำเลยให้การสับสนให้การแต่ละครั้งไม่ตรงกันเห็นไหมคะว่ามันไม่เหมือนกันตรงนี้ คุณจะเอาสองคดีนี้แล้วมาพูดว่า ไอ้คดีลุงคุณลุงคุณก็ต้องเป็นแพะเหมือนนายนรินทร์เพราะว่าเป็นตำรวจชุดเดียวกันคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้ถ้าคุณพูดอย่างนั้นเนี่ยคุณเข้าข่ายหมิ่นเจ้าพนักงานนะอย่ามาอ้างดาวอังคงดาวอังคารอย่ามาอ้างค่ะทุกอย่างมันสืบได้หมดว่าในคดีที่คุณพูดคือนายนรินทร์ ที่กกอก คดีน้องชมพู่ที่กกอก มันสามารถที่จะสืบได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำหัวหมอค่ะ ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าถ้าสองศาลยืนตามกันจะไม่มีสิทธิฎีกายังมาพูดมั่วๆแล้วมานั่งมั่นใจผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลุงชนะแน่ ขนาดต่อให้ทนายธรรมสังกสีทำงานเต็มที่คุณก็ไม่สามารถมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะเพราะคดีนี้ ชัยพลจะรอดต่อเมื่อชัยพลหนึ่ง ตอบได้ว่า ไอ้เวลาที่เขาเห็น เก้าโมงครึ่งตรงนั้นน่ะว่าคุณอยู่ในสวนยางจริงๆแล้วคุณอยู่ที่ไหนคุณมีพยานยืนยันไหมว่าคุณไม่ได้อยู่ในสวนยาง แต่มันมีพยานเห็นคุณสองคนอยู่ในสวนยางณเวลานั้น ใกล้โพรงไผ่ที่ซ่อนตัวเด็ก สองคุณต้องตอบให้ได้ว่าเส้นผมตัดที่พบข้างศพบนภูเขามาอยู่ในรถคุณได้อย่างไร เป็นสองคำถามที่ จำเลยต้องตอบให้ได้ คำถามที่สามจำเลยที่สองต้องตอบให้ได้ว่า คุณให้การว่าคุณไม่ได้ขึ้นเขาแล้วหมอยคุณไปตกบนเขาได้อย่างไร แล้วทำไมคุณให้การว่าคุณไม่ได้ขึ้นเขากับตำรวจแต่คุณไปสารภาพกับใครบางคนว่าจริงๆแล้วคุณขึ้นเขาโอกาสที่หมอยจะไปตกอยู่บนเขาจึงมีมาก อันนี้แหละค่ะที่จำเลยที่สองต้องตอบให้ได้ ถ้าคุณตอบตามที่ดิฉันบอกมาได้ถ้าจำเลยสองผัวเมียตอบตามที่ดิฉันบอกมาได้เคลียร์คัดและมีหลักฐาน พิสูจน์ได้ ว่าคำตอบที่คุณตอบนั้นเป็นจริงตามนั้นจริงๆแล้วก็ รอดค่ะอันนั้นยกฟ้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าตอบได้ไหม มีหลักฐานไหม ดิฉันบอกเลยว่า คุณฝั่งจำเลยก็ไม่มีหลักฐานเพราะถ้ามีหลักฐานตอบตรงนี้ตั้งแต่ชั้นตำรวจจะไม่โดนสงสัยค่ะ แต่คุณโดนสงสัยเพราะคุณไม่มีหลักฐานยืนยัน ถิ่นที่อยู่ในขณะเวลาเกิดเหตุอย่าพูดถึงเรื่องวัด จี พี เอส เป็นเวลาเกิดเหตุนะคะ อันนั้นมันเอามากเลยนะถ้าการจะมานั่งพูดว่าก็วัด จี พี เอส อยู่ด้วยกันลุงจะทำได้ยังไงดิฉันถือว่าเป็นการวิจารณ์คดีอย่างโง่งมงายที่สุดควายสุดๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นการพูดหลอกลวง เอฟ ซี เพราะดิฉันพูดหลายครั้งแล้วว่าช่วงเวลาเกิดเหตุตำรวจเขากล่าวหาเป็นช่วงเวลาอย่างนี้ เด็กหลงจากบ้านมาถูกพรากในสวนยางหน้าบ้านจำเลยที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าเด็กจะหายไปเวลาไหนก็ตามทีไอ้เวลาที่พรากไป มันคือช่วงเวลาที่จำเลยที่หนึ่งปรากฏตัวอยู่ในสวนยางหน้าบ้านมีพยานเห็นสองคน การจะวิจารณ์คดีและจะบอกว่ารอดไม่รอดคุณต้องไปดูว่าเขากล่าวหาอะไร อย่าบอกว่าไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุเขาไม่มีแรงจูงใจในการฆ่าเด็กใช่ ตำรวจก็ไม่ได้กล่าวหาว่าฆ่าเด็ก เขากล่าวหาอะไรคุณต้องไปดู เขามีแรงจูงใจในเรื่องของอะไรคุณต้องไปดู การที่จะใช้คนที่ไม่มีความรู้ ทางด้านกฎหมายเลย รู้เกี่ยวข้องกับกฎหมายแต่เฉพาะเวลาตัวเองโดนหมายจับหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีฉ้อโกงแชร์ มานั่งพูดถึงวิจารณ์คดีรอดร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีแบบนี้เป็นเรื่องไม่ฉลาดค่ะ เป็นเรื่องไม่ฉลาดเหมือนการเอา มิจฉาชีพตัวหนึ่งมาการันตีไอ้ฆาตกรตัวหนึ่งว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนดีเชื่อผมเถอะมันเป็นเพื่อนผมมันเป็นคนดีผมรู้จักมันดี ถ้ามึงก็เลว มึงมีชนักติดหลังแล้วมึงไปการันตีให้เขาว่าไอ้นี่มันเป็นคนดีคุณคิดว่าคนจะมองไอ้คนที่คุณการันตีว่าอย่างไรไอ้ตัวการันตีเองมันยังจังเวรถ้วยตะไล เพราะฉะนั้นมันจะเอาอะไรไปการันตีคนอื่น ดังนั้นนะคะดิฉันแนะนำจำเลยสองผัวเมีย คุณจะให้ไอ้ขาหมูไอ้ตัวเนี้ยฟาดใครจะด่าใครอย่างให้มันด่าไปค่ะมันเป็นสายฟาด แต่อย่าให้มันวิจารณ์คดีคุณเพราะจะทำให้คุณ จนมุมง่ายขึ้น การที่คุณจะให้ใครวิจารณ์คดีคุณควรจะให้คนนั้นมีเครดิตในทางกฎหมายมากกว่าคนที่มีคดีฉ้อโกงแชร์เป็นชนักติดหลัง นายนทีใจบุญ โดนคดีโกงแชร์จริงๆค่ะ ดิฉันพูดได้และดิฉันเตือนภัยเป็นประโยชน์แก่สังคม มีหลักฐานว่าเขาไปยอมรับข้อกล่าวหา เขาโกงแชร์ที่สน.ธรรมศาลาจริงๆดิฉันพูดตรงๆออกชื่อชัดด้วยนายนทีใจบุญ โดนคดีโกงแชร์ที่สน.ธรรมศาลาให้ทุกคนระวังไว้คนคนนี้ในสิ่งที่เขาพูดอาจจะเป็นเรื่องหลอกลวงเพราะเขามีคดีจริงๆดิฉันเตือนภัย ประชาชน ไม่ได้หมิ่นประมาทไม่ได้นำเข้านำความเท็จเข้าพรบคอมแต่พูดตรงๆแมนแมน อยากฟ้องฟ้องกูมากูเตือนภัยประชาชนว่าให้ระวังไอ้พวกโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหล คุณอาจจะโดนหลอกได้ จำเลยสองผัวเมียฟังไว้นะคะ คุณจะใช้ใครไปฟาดใคร จะหยาบคายเลยคุณทำได้ทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าคุณจะใช้ใครมาวิจารณ์คดีคุณเพื่อช่วยให้ภาพพจน์ของคุณดูดีขึ้นเลือกคนหน่อยค่ะ ถ้าเอาไอ้พวกเฮงซวยจังเวรถ้วยตะไลไม่รู้แม้กระทั่งกฎหมายแถมยังเป็นคนที่ทำความผิด ทางกฎหมายมาแล้วแหละ มันจะทำให้คุณพวกคุณมันจะทำให้พวกคุณไม่มีเครดิตค่ะ เลือกใช้คนให้ถูกทาง หมู แล้วเอาไว้ขุนเชือดกินเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เอาไปทำยุทธหัตถีไม่ได้เอาไปทำศึกสงครามไม่ได้เอาไป โต้เถียงโต้คารมมัธยมศึกษาอะไรกับใครเพราะฉะนั้นเลือกใช้คนให้ถูกด้วย ไม่งั้นคุณ จะเสียหนักขึ้นจากคนรอบข้าง ดิฉันเตือนด้วยความหวังดี คนคนนี้มีคดีโกงแชร์ จบไปแล้วเพราะว่ายอมความกันแต่เขามีคดีจริงๆเขาเขาโกงแชร์จริงๆที่สน.ธรรมศาลาอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วดิฉันออกชื่อเสียงได้ด้วยว่า โดนคดีทั้งผัวทั้งเมียค่ะ